โอวัลติน เครื่องดื่มในตำนาน รายได้พันล้านบาทต่อปี กว่า แปดสิบแปด ปีที่คนไทยรู้จักกับโอวัลติน เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหนึ่งในสามแบรนด์หลักของตลาดเครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ซึ่งมีมูลค่าตลาด สี่พันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ความสำเร็จของโอวัลติน ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน โอวัลตินยังฮิตครองใจลูกค้ามายาวนานโดยในปีพศสองพันสี่ร้อยแปด จอร์จ วันเดอร์ นักเคมีชาวสวิส เขาคิดค้นเครื่องดื่มร้อนๆ ที่มีส่วนผสมของมอลต์สกัดจากข้าวบาเล่และไข่ไก่ เพื่อเสริมสร้างโภชนาการให้กับเด็ก เรียกกันว่า โอโวมอนติน โดยโอโวมีความหมายว่าไข่ที่มาจากคำว่าโอวัม ส่วนมอนตินมีความหมายว่ามอร์ที่มาจากคำว่ามอร์จากนั้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอกเตอร์อัลเบิร์ต วันเดอร์ ลูกชายของเขาก็ได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์นี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยได้รวบรวมเอามอสกัดจากข้าวบาเร่ที่มีคุณภาพมาเป็นส่วนผสมกับวัตถุดิบอื่นๆ เช่น นม ไข่ไก่ และผงโกโก้ เป็นต้น จนกระทั่งได้สัดส่วนที่เหมาะสม สามารถเป็นเครื่องดื่มในทางการค้าได้ จากนั้นจึงได้นำออกตีตลาดประเทศอังกฤษ ภายใต้ชื่อแบรนด์ โอวัลตินประเทศไทยมีการนำโอวัลตินเข้ามาจำหน่ายเป็นครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้มีการสร้างโรงงานผลิตโอวัลตินเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเป็นศูนย์กลางการผลิตโอวัลตินในแถบเอเชีย โรงงานแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตโอวัลตินที่ใหญ่ที่สุดของโลกปัจจุบันโอวัลตินได้เป็นสินค้าของบริษัท เอ บี Food Beverage ประเทศไทย ซึ่งในประเทศไทยผลิตภัณฑ์นี้เป็นแบรนด์ของใจลูกค้ามาอย่างต่อเนื่อง ทุกคนจดจำแบรนด์โอวัลตินได้อย่างดี ด้วยการสื่อสารแบรนด์มาตลอด ทั้งการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ทางสื่อและโซเชียล อีกทั้งยังพัฒนาสินค้าให้ทันสมัยรวมถึงการพัฒนาสินค้าให้เข้ากับหลากหลายเมนู จะเห็นได้จากร้านขายเครื่องดื่มจำนวนมาก ที่นำเอาผงโอวัลตินไปเป็นวัตถุดิบหลักในการทำเมนูต่างๆ อีกทั้งโอวัลตินยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด ทำแคมเปญหลากหลายอย่าง ยิ่งตอกย้ำความเป็นผู้นำของเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเสมอบริษัท เอ บี Food Beverage ประเทศไทย ถือได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีรายได้รวมกว่า แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท กำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้รวมกว่า แปดพันสองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท กำไร หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้โอวัลตินประสบความสำเร็จครองใจผู้บริโภคยาวนาน ก็เพราะว่าทำแผนการตลาดของโอวัลตินนั้นเน้นระยะยาว ด้วยการสร้างภาพจำทำให้คนทั่วไปได้รู้จักกับโอวัลตินว่าเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ถึงแม้ในช่วงแรกนั้นการเปลี่ยนพฤติกรรมคนไทยจะเป็นเรื่องยากที่จะทำให้คนหันมาสนใจเครื่องดื่มมอสกัด ซึ่งจำเป็นต้องเน้นการทำการตลาดให้ทุกคนได้รู้จักกับรสชาติ และรู้จักกับผลิตภัณฑ์ ควบคู่กับการควบคุมคุณภาพสินค้าที่ดีเสมอมา จนสามารถทำให้แบรนด์เริ่มเป็นที่รู้จักและคนพูดถึง สามารถทำให้เกิดการจดจำสินค้าได้ในที่สุด กลุ่มเป้าหมายหลักของโอวัลตินคือเด็กอายุ ห้าถึงสิบสอง ปี หลังจากนั้นก็ขยายสู่วัยรุ่น วัยทำงาน รวมไปถึงกลุ่มแม่บ้านที่ต้องเตรียมอาหารเครื่องดื่ม ทุกวันนี้การตลาดของโอวัลตินแพร่กระจายไปยังร้านค้า ร้านอาหาร เพื่อให้โอวัลตินเป็นวัตถุดิบหลักในการทำเมนูต่างๆ จากความสำเร็จของโอวัลตินนับได้ว่าเป็นแบบอย่างความสำเร็จที่น่าศึกษาเรียนรู้ ซึ่งไม่ว่าแบรนด์สินค้าใดก็ตาม หากมีการวางคอนเซปต์และควบคุมคุณภาพสินค้าให้ดี ใส่ใจความต้องการของลูกค้า และควรมีการพัฒนารูปแบบสินค้าให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ก็จะเพิ่มโอกาสสร้างยอดขายมากขึ้น และมีความสำเร็จยาวนานอย่างเช่นโอวัลติน
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ